บายดีมีกำลังขี่เรือสวัสด์นะเขตไอ้่นแบกเขาแบกที่หัวเลยเนาะแบกเขาแบกเขาดีกับพี่นางกำลังขี่เรือกำลังขี่กับเชื่อในมัดมัดยังมัดปลาเดียวพ่กกำลังขี่เรือ และตัวนี้กำลังขี่เหือน้หมาหมาก็ขึ้นมาแล้วมามาแล้วโอ้ตวนไปตนไปเลยอ๋าจะหนีเหืออีกเลย ลังคีเอกำ<ม>ลังไปกำลังไปางเาว่ี่ะลงคีเอไปกัดาดใต้ีเลได้คลิปแล้ว เป็นวัดเนาะเป็นวัดนี่มันเป็นดอน 你把我放开！ ดินชายหั ปลูกมะกรูดปลูกพักน้องตามตานี่ หาปลาไล่หาปลาคลายปลาหินกินปลาเป็นลักเลยบ้าน จะกีกระซากเนื้โอโหงบนหินปลาทอโง่งามมาลีเปตาป้าเวลาแง่แง่แรง่อนยแง่หอนเวลานำบุนกนำลงนะเปต้าจะไป,ไปไปวะไปกินปลาเนะาะมานังนิ่งนิ่งตามโงบนหนินมันเป็นเกาะเป็นเก,กนาะอใหญ่ ก็นำตื้นบอน,บอน,บอนเป็นหาดทายแม่บ่แปปน่หดหิน นี่นำแห่ง